ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะพี่น้องของปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 67นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 276804 ครับเลขล่างก็ออก 68เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดน้อมีผู้โศกผู้มันบ่น้อกับปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับ นี่ครับงวดที่วันศุกร์ที่5 เมษายน 2567ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 เน้นที่ 6 พี่น้อง 6 7 6 8 6 5บ่ครับหลัก 6 ปู่เพิ่นเน้นให้ 68 เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเข้าล่างนะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโศกไผมันพอเตรียมกะดีใจนำนะครับ ไผบ่โศกบ่มันกะมาตามกันต่อหญิงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 8 สุดยอดมากพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง4กับ5ครับงวดนี้ปูให้มาชุดวินน้ำเด้อพี่น้อง ชุดวินมี4 5 6 7 8 9นะครับ คือชุดวินพี่น้อง ครับปูจับคู่พี่น้อง4 6 4 7 4 8 4 9นะครับ ครับลักหาพี่น้อง5 6 5 7 5 8 5 9นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง4 7 4 8 5 7 5 8นะครับ ครับ ขอให้ปังๆอยู่นะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆอยู่ ครับปูให้มาตกกันนะพี่น้องเนาะกันเบิ่นกันเป่านะครับ แต่ว่าสังเกตได้เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บ่ใครเป่าปานใด นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่8นะพี่น้องเนาะเมษายน2567ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ปูให้มาบนล่างนะครับพี่น้อง4กับ5นะครับ ครับชุดวินก็มี4 5 6 7 8 9ได้พี่น้องเด้อ ครับปูจับหูก็มี4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9เน้นที่4 7 4 8 5 7 5 8นะพี่น้อง ครับส่วนเป่าได้พี่น้องเด้อ กันเบิ้ลกันเป่าก็มี5 5 4 4นะครับ ครับช่วงนี้รู้สึกว่าก็บ่ค่อยเป่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่นะครับวันศุกร์นี่ก็เถื่อมันเป่า ก็เบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาข้อเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอฝากไว้อีกด้วยนะพี่น้องเด้อช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะ ครับเป็นช่องใหม่เปิดใหม่พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ นะครับเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม